สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา CCF จากจังหวัดชัยภูมิครับผม
พวกเราเป็น CCF จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนทนศรีสว่างนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอมครับ จากกลุ่มซูเปอร์โนวาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิสิทธิ์ตอนสันเทียครับ ชื่อเล่นชื่อต่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายสราวุธบุตรสูงเนินนะครับ ชื่อเล่นชื่อเสกจากซูเปอร์โนวาครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดารักษาภักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ๋งอิงค่ะ จากซูเปอร์โนวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวนงรักเทียรส ชื่อเล่นชื่อแก้ว จากกลุ่มซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวาก็คือการระเบิดของดวงดาวครับ ก็คือจากจุดนี้แหละครับ การระเบิดของดวงดาวก็คือ เราเอาพวกเรามาระเบิดกันให้มันกระจายครับผม
บิ๊กแบงพ่อ เขาเรียกว่าบิ๊กแบง
คือกระจายออกไปจากจุดจุดเดียวที่เราที่เราจะอยู่จุดจุดเดียว คือถ้าเราระเบิดออกไปแล้ว เราสามารถ ไปเด่นไปทำอะไรได้หลาย ๆ จุดไปพัฒนาได้หลาย ๆ จุดครับผม ครับคือเอ่อโครงการเด็กสรรเด็กสร้างตัวนี้นะครับ เราก็จะทำในหัวข้อของประชาธิปไตยครับผม ซึ่งเอ่อเราก็จะเอา เอาเด็กนะครับมาเข้ากับประชาธิปไตยตั้งแต่เด็ก ๆ ภาพรวมที่เรามองเห็นก็คือผู้ใหญ่ปัจจุบันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกับประชาธิปไตยเท่าไหร่ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะพอพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยนะครับเขาก็จะคิดว่าแค่การเลือกตั้งหรือเสียงข้างมากอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราจะไปทำโครงการตัวนี้กับผู้ใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเด็กไปสอนผู้ใหญ่เราก็เลยทำกับเด็กเพื่อให้เด็กปลูกฝังประชาธิปไตยตั้งแต่เด็ก และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจประธานประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ กิจกรรมของเรานะครับ เราก็จะนำเด็กในชุมชนของเรานี่นะครับ กับเด็ก CCF นะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมก็คือในเนื้อหาของกิจกรรมของเราก็จะมีการเอ่อให้เด็กแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยสิทธิและหน้าที่ของเขาตามหลักประชาธิปไตยตามความเข้าใจของเขา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำวิทยากรที่มีความรู้มาให้ความรู้กับเขามาแนะนำว่าสิ่งที่เขาเข้าใจถูกต้องไหมผิดหรือเปล่าหรืออย่างไร แล้วก็จะแนะแนะแนะนำวิธีที่ถูกต้องความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับเขาครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจในการทำกิจกรรมกับโครงการนี้นะคะ คือได้ช่วยน้องๆเนี่ยให้น้องๆเนี่ยรู้จักการพัฒนาตนเอง รู้จักการใช้สิทธิของตนเอง แล้วได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ
ก็คือมีหลายอย่างเลยนะครับที่ได้นะครับ คือ การพูดกล้าแสดงออก และการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการออก ประชาธิปไตย เราจะรู้จักกับประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับ
สำหรับผมนะครับ โครงการนี้นะครับได้ให้อ่าทั้งโอกาสอ่า เพื่อนใหม่ ๆนะครับ แล้วก็ บางทีก็ อ่าแอบแฝงความรู้ไปนิดนึงอ่าแล้วก็ได้เล่นเกมสนุกสนานด้วยครับ
การที่มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ ก็ให้เรา ผ่านทำภารกิจผ่านไปได้อะไรประมาณนี้
มูลนิธิ CCF เป็นมูลนิธิที่ ดีงามมูลนิธิหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นเอ่อได้สร้างโอกาสให้เด็กนอกจากตัวเด็กแล้วก็ยังสร้างโอกาสให้กับครอบครัวของเด็ก ชัยภูมิทิวทัศน์สวย
ชัยภูมิทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่มีช้างหลาย
รวยป่าใหญ่มีช้างหลาย ดอกไม้งาม
ดอกไม้งาม
ลือนามวีรบุรุษ
ลือนามวีรบุรุษ
สุดยอดผ้าไหมผ้าใหญ่ธาราวดี
สุดยอดผ้าไหมพระใหญ่ธาราวดี
ครับสำหรับชัยภูมิของเรานะครับ
มีอะไร อ่า
ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกตาดโตน ก็จะมีอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ที่ขึ้นชื่อก็ดอกกระเจียวนะครับ ก็เพิ่งออกดอกไปเป็นช่วงนิทรรศการนะครับ ที่จัดให้เยี่ยมชมก็มิถุนาถึงสิงหาที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปได้นะครับแต่ว่าก็จะไม่มีทุ่งดอกกระเจียวหน้าหนาวก็สามารถไปสัมผัสหมอกได้นะครับ ที่นี่ที่เอ่ออุทยานแห่งชาติของเราอากาศหนาวเย็นนะฮะนอกจากจะมีทุ่งดอกกระเจียวแล้วนะฮะที่อำเภอเทพสถิตของเราก็จะมีน้ำตกเทพประธานเทพนาเทพทองคำนะครับ ที่ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ได้เยี่ยมชมนะครับ ของกินของชัยภูมิของเรานะครับ ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นหม่ำชัยภูมินะครับหม่ำชัยภูมิแล้วก็อีกของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของจังหวัดเรานะครับ ก็คือผ้าไหมนะครับ ผ้าไหมบ้านเข้านะครับ เป็นผ้าไหมที่สวยที่สุดในโลกครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมไปเที่ยวที่ทุ่งดอกกระเจียวด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับ